สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะพามาแต่งกิ่งมัลเบอรี่นะครับนี่เห็นไหมครับ ที่กิ่งสูงๆเนี่ยครับ เราจะต้องทำการแต่งกิ่งไม่งั้นมันจะไม่ติดผลให้เรารับประทานนะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นพันธุ์ดำออสตุรกีนะครับ ท่านผู้ชมมันพร้อมที่จะติดผลแล้วเห็นไหมครับนี่นะครับนี่ครับนี่พร้อมที่จะติดผลแล้วแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้กิ่งเห็นไหมครับเนี่ยมันเป็นกิ่งกระโดงขึ้นไปเลย มันจะไม่ติดผลนะครับ เราจะต้องทำการแต่งกิ่งนะครับ โดยนะครับ วิธีการแต่งกิ่งนะครับ นี่มาดูนะครับ ใกล้ๆเลยนะครับ จุดที่พร้อมจะออกก็คือเนี้ยเขาเรียกว่าตานะครับ เป็นตาดอกนะครับ ที่จะแตกกิ่งออกมา ฉะนั้นเราจะต้องทำการตัดนะครับ นับไป1 2 3จุดเนี่ยครับเนี่ยเราก็จะทำการตัด นี่ครับแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ทุกกิ่งนะครับ นี่1 2 3 4ถ้าอย่างกิ่งนี้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการตัดเราใช้วิธีการโน้มก็ได้นะครับท่านผู้ชมโน้มแบบนี้นะครับ ไปแล้วก็ ยอดมันก็จะแตกตามกิ่งเนี่ยนะครับ ที่เราโน้มเนี่ยนะครับ มันก็จะแตกยอดออกมา ถ้ามันได้รับแสงแดด แต่กรณีนี้เราโน้มมาเยอะแล้วนะครับพ่อพงจะทำการตัดยอดเลย แบบนี้นะครับนี่ท่านผู้ชม กิ่งไหนเล็กเราก็ตัดทิ้งเลย นี่แหละครับ ทำการตัดไม่ต้องเสียดายนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่เราจะทำการตัดยอด ออก ทุกยอดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เพื่อว่าจะให้มันแตกมาใหม่ ถ้าเกิดมันแตกมาใหม่แบบนี้มันก็จะติดผลเห็นไหมครับนี่ นะครับฉะนั้นเราจะทำการตัดนี่นะครับ นี่ อันนี้แหละคือแต่งกิ่งมัลเบอรี่นะครับ ส่วนกิ่งที่เราตัดออกเนี่ยเราสามารถเอาไป ติดตาได้นะครับ หรือว่าเอาไปชำได้นะครับท่านผู้ชม นะครับ เพื่อจะเอาขยายพันธุ์ต่อ นะครับ นี่นะผมจะใช้วิธีการตัดยอดนะครับ จะไม่โน้มแล้วนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเราโน้มเยอะแล้วนะครับเนี่ยที่ผ่านมาเราโน้มมาเยอะแล้ว อันนี้เราก็จะทำการ แต่งยอดอย่างเดียว นะครับ เราจะทำการ นี่ครับ นี่ง่ายไหมครับ หลังจากที่เราแต่งกิ่งแล้วนะครับเราแต่งกิ่งเนี่ยนะครับ เราตัดยอดออกแล้วเนี่ย เราก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ อาทิตย์ละ2 ครั้งนะครับ อย่าให้ขาดนะครับ แล้วมันก็จะแตกยอดออกมาใหม่ ให้เราได้รับประทานผลนะครับ มัลเบอรี่พันธุ์ดำออสตุรกีนี่จะเป็นพันธุ์เมืองนอกนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ เป็นพันธุ์นอก ผลใหญ่นะครับ รสชาติ หวานนะครับ ผลใหญ่ นะครับ รสชาติหวาน ไม่เปรี้ยวมากเหมือนพันธุ์ไทยนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะ เราทำการตัดให้ทุกกิ่งเลยนะครับ อย่าให้เหลือ นะ ทุกกิ่ง มาด้านนี้นะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราแต่งกิ่งแล้วแบบนี้นะครับ ก็จะ ใช้เวลาประมาณ 1 เดือนครึ่งถึง 2 เดือนนะครับ มัลเบอรี่ก็จะสุกให้เราได้รับประทานนะครับ มันก็จะทยอยสุกไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เริ่มจากเดือนครึ่งนะครับ ไปถึง 2 เดือน นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็สามารถพักต้นไว้อีก ประมาณนะครับ 2 เดือนแล้วก็แต่งกิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ 1 ปีนี่มัลเบอรี่เราสามารถแต่งกิ่งได้ 3 ครั้งนะครับ ให้ติดผล 3 ครั้ง ต่อปีนะครับได้นะครับ โดยเราใช้ระยะแต่ละรอบเนี่ยก็คือ 4 เดือนนะครับ 4 เดือนนี้ก็คือช่วงเราแต่งกิ่งไปถึงเก็บผลผลิตนี่ 2 เดือนแล้วเราก็พักนะครับ เลี้ยงกิ่งไว้อีก 2 เดือน ก็ จะเป็น 4 เดือนพอดีนะครับ เราจะตัด ก็คือ 4 เดือนทำผลครั้งหนึ่ง นี่นะครับคราวนี้จะตัดกิ่งสูงสูง นี่ครับตัดกิ่งสูงๆเห็นไหมครับนี่ นี่ นี่ครับ ถ้าเราไม่แต่งกิ่งอย่างนี้นะครับ มันก็จะ ติดผลแต่ในส่วนปลายนี่ครับ นี่ ถ้าเราไม่แต่งกิ่งมันก็จะแตกยอดออกมาเนี่ยครับ แต่แค่ช่วงปลายแค่นั้น นะครับ นั้นเราก็ต้องตัดออกให้หมดเลย นี่ครับ นี่ครับ อ้อมมาทางนี้ดิ อ้อมมาทางนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ พ่อพงษ์ทำการตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้ไปเราก็รอติดตามนะครับว่ามันจะติดผลให้เราได้รับประทานนะครับ ให้สุกภายใน 2 เดือนไหม เดี๋ยวพ่อพงษ์ก็จะอัปเดตมาให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกันต่อไปอีกนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ดำออสตุรกีนะครับ หลังจากเราแต่งกิ่งนี้เสร็จ เราก็ควรใส่ปุ๋ยนะครับ ตามพื้นดินเนี่ยนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นด้วยฮอร์โมนไข่นมสดนะครับ ก็จะช่วยให้มัลเบอรี่เราติดผลดกผลใหญ่ได้ดีด้วยนะครับ รสชาติก็จะหวานอร่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องพ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ